เพิ่งมาถึงนะครับ <laughs> เพิ่งมาถึงเพราะคิวยังแน่นอยู่เนี่ย กำหนดก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวก็เลยมามาดูของดีก่อน โอ้เลขสวยไหมเนี่ยโอ้ เลขเกาะคู่กัน นะ เลขมีน้อยน้อยห่างนะเนี่ยงวดนี้อันนี้งวดที่แล้วนี่แปดสามอยู่เลย นะก็มีอยู่กลุ่มเดียว มีกลุ่มเดียวนะครับ นะดูนะครับทุกคน สมาชิกในห้องของอาจารย์ดูมวลชนนะครับ <laughs> ดูให้ดี ที่ลงให้ไป อ่า อ่าดู อืมอันนี้คือ ชุดตี๋สำเภาทองนะครับ จับปะ น่าจะหมดคิวถึงคิวเราแล้วมั้ง ติดตามครั้งแรกค่ะ สวัสดีครับคุณอะไร น้องโชคดีนะเป็นภาษาอังกฤษน่าจะใช่เนาะสวัสดีครับคุณกิ่งแก้ว คุณสมบูรณ์ ติดตามครั้งแรกวันที่แล้วเนาะสองเม็ดก็เลยไม่ได้เนาะนี่ <laughs> ฟันไปสองเม็ดเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งก็เลยไม่ได้ นะเอาติดตามงวดนี้ไม่ไม่ผิดหวัง อย่างนี้คืออ่างน้ำมนต์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปเทียบชนให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเพิ่งมาถึงเดี๋ยวขอถ่ายไว้ก่อนเมื่อกี้ข้างบนก็ยังไม่ได้ถ่าย อืม เมื่อกี้ของหลวงพ่อยังไม่ได้ถ่าย <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายของหลวงพ่อไว้ก่อน จะได้เทียบชนให้ นะ ดูของหลวงพ่อแป๊บนึงลืมถ่ายเมื่อกี้ เดี๋ยว เดี๋ยวถวาย ข้าว ปลาให้หลวงพ่อก่อนเดี๋ยวต่อคิวต่อไปเรา มาเมื่อกี้ ถ้าเรามาทำไมหมุนติ้วๆแล้วเนาะเนี่ย <laughs> หมุนต้อนรับเราหรือเปล่าเนี่ย โอเค ได้แล้วเลข เดี๋ยวค่อยไปเทียบชน นะเดี๋ยวไปค่อยไปเทียบชนเลขธูปเลขสุกอีกที
แล้วก็มี องค์พระพิฆเนศ ต่อต่อจากเจ้าสัวมานะ องค์พระพิฆเนศบูชาด้วยธูปดำนะ
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยวรีบทำเดี๋ยวคิวเรา อ่ะแผนรอบๆให้สมาชิกได้ดูกันนะครับอันนี้อาจารย์มา ทำบุญนะครับที่วัดใหม่สี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีหรือวัด อาตี๋สำเภาทองนะครับ ใครมาก็จวดจาดร่ำรวยมาถวายเงินถวายทอง ให้อาตีก็คือวัดนี้แหละครับวัดนี้ ของอาตีอ่าก็คือของอาตีนะครับ ของอาตี รางวัลใหญ่ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ ลองดูอธิษฐาน นะครับนะ ใครที่ร่วมทำบุญบริจาคกับอาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเดี๋ยว จะพาไปถวาย ข้าวปลา กับหลวงพ่อก่อนนะครับแล้วค่อยถวายภัตตาหารเพล กำหนด สิบเอ็ดโมงนะครับ เพิ่งมาถึง รอคิว
ก็มันพุ่งกระถิ่นนะ คือต้องการจะใส่ซองก็ได้เนี่ย
อ๋อลืมแชร์ ขออนุญาตแชร์ ตัวเอง ไปเฟซนิดหนึ่ง
ตู้โฟมนั่นนะ
มีเน็ต ไม่ได้แชร์ไปก็ได้
อิมานิมยังพันเต
มานิพยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัพปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
สุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัพปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระ สุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ
ขอ ขอพระภิกษุสงฆ์ทรงโปรดรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ทั้งเจ้าที่เจ้าทาง
ทั้งเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพเทวดาทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ส่งไลน์ก็ได้ อยากปวด ส่งขึ้นไม่เป็นไร ไปหาหลวงพ่อ
ขอขอบ
ทั้งมีญาติ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ญาติบริวารส่วนใหญ่ผู้ประสงค์
เจ้า
พ่อ
ของยังของ
ท่านอยู่ รับส่ง เถิดเจ้ากรรมนายเวร รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ด้วยเถิด สา
รวยรวยเฮงเฮงปังปัง ต้นไม้ใหญ่ ยาวไป นี่นะ เฮงปัง อิทังเมญาตินังหตุสุจิตตหตุยาตโย ตัวตรงๆสามตัวตรงๆนะ ทั้งบนทั้งล่าง อ่ะของเรารอ
เชิญขอศรัทธาหน่อย อ่าขอศรัทธา ขอศรัทธาเจ้าภาพ เออเดินทางหลบเทียน กลับไปจะได้ถูกรางวัลใหญ่ๆกัน
นะ
ไอ้โยมที่มาไหว้พระ